หนูตามหาพี่ เพราะหนูมีขุมทรัพย์ใหญ่มาให้พี่
อ๋อ
พี่ต้องตื่นเต้นแหละ
มีขุมทรัพย์มาให้ด้วย โอ้
โอ
ก็รู้ว่าเราเป็นคนชอบกินเยลลี่ไงเขาเอาเยลลี่มาฝากให้
้ เนี่ยใช่ใช่ค่ะ
ลงไปไหนนะ
บอกก็ลงมาซื้อกาแฟแป๊บนึงแม่งหายไปนานเลยให้นั่งเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย
พี่อยู่กับผู้ชายสองคนในแคนทีน
นะ
จริง จริงๆเมื่อกี้เนี้ยบอกไปซื้อกาแฟร้านกาแฟไม่มีจ้า
เหรอ
ไม่มีจ้า โดนหลอกแล้ว
ตัวนี้ตั้งแต่ติดสวยเนี่ยผู้ชายตอมเยอะไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะบอกไอ้บู้เดี๋ยว
อย่าบอกนะเขาสวยด้วยนะ
เออ เออหนูลงไปพัก
อะไรนะคะอะอะไรนะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าเออหนูลงไปซื้อกาแฟแป๊บนึง
อืม
ไปพักใหญ่ไปเลยอ่ะไม่ได้แป๊บเลยอ่ะมันก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวหนูมานะเออเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเออ
อ่า พี่จะได้ไม่รองี้เหรอ
ก็นั่งคนเดียวนั่งจนแต่งเพลงได้เพลงเนี่ย
โอ้ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงยังไม่อะไรคือ นอนก็ทุกข์ลุกก็เศร้านั่งก็เหงา อะไรอย่างนั้นเนี่ย
โอ้หนูแค่รอหนูแป๊บเดียวนี่เป็นเพลงละ
อืม
ขอท่อนฮุกค่ะ
ยังไม่มา
เอาแต่คือบอกว่าแต่งเพลงได้คือท่อนไหนท่อนหัวเหรอ
ตอนหัว
อ๋อได้ท่อนหัว
นอนก็ทุกข์ ลุกก็เศร้า นั่งก็เหงา
โอ้ย
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ละอันนี้อินดี้ใต้ดินเกินไป
<laughs>